พักชมข่าวกันสักครู่นะคะกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้มีคำสั่งกวดขันจับกุมผู้มีอิทธิพลที่ทำตัวเป็นหัวหน้าเรียกเก็บค่าคุ้มครองจากคิวรถจักรยานยนต์ตามซอยต่างๆทั่วกรุงเทพมหานคร วันนี้ได้มีการรวมตัวของรถจักรยานยนต์บริการตามซอยในย่านฝั่งธนบุรีประมาณ 150 คันมาให้กำลังใจแก่พลตำรวจตรีรังสิตยาโนไทยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางช่วยราชการกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ได้จับกุมผู้มีอิทธิพลมืดรายหนึ่งที่คอยรีดไถและเรียกเก็บค่าคุ้มครองคิวรถจักรยานยนต์ในย่านฝั่งธนบุรี พลตำรวจโทชัยสิทธิ์กาญจนกิจผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้กล่าวในเรื่องนี้ว่าขณะนี้ตนเองได้มีคำสั่งให้จับกุมผู้มีอิทธิพลมืดเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปแล้วและหากผู้ใดเดือดร้อนเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ละพื้นที่ไม่ปฏิบัติก็ให้ร้องมาได้ทันที
เดือดร้อนก็ต้องยกเลิก
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมระบุว่าอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเป็นประโยชน์ที่ต้องเร่งดำเนินการเพื่อรองรับข้อตกลงของนาฟตา นายพรเทพเตชะไพบูลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวภายหลังเยี่ยมชมความก้าวหน้าโครงการปิโตรเคมีระยะที่ 2 ที่โรงโอเลฟินในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองว่าการดำเนินอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในระยะที่ 1 ส่งผลให้ไทยสามารถงดการนำเข้าวัตถุดิบปิโตรเคมีถึงปีละ 10,000 กว่าล้านบาทและความต้องการทางด้านผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตพลาสติกและหนังเทียมมากขึ้น รัฐบาลจึงมีนโยบายให้ดำเนินโครงการที่ 2 ซึ่งต้องมีการเร่งรัดให้ดำเนินการเพื่อเตรียมตัวรับกับผลสรุปของนาฟตาและแกตที่ยังไม่สามารถตกลงกันได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ สำหรับการส่งเสริมอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนั้นนายพรเทพเปิดเผยว่าจะใช้การลดภาษีเป็นหลักแต่จะต้องทำเป็นขั้นตอน และในข่าวกีฬาสำหรับในช่วงนี้นะคะเรามีการแข่งขันฟุตบอลปรีควีนส์คัพคู่ที่ 2 ที่สนามสุพัชลาไสยค่ะ ศึกฟุตบอลปรีควีนส์คัพคู่ที่ 2 ที่สนามสุพัชลาไสยก็เป็นการพบกันระหว่างทีมสโมสรตำรวจซึ่งอยู่ในชุดเสื้อสีเลือดหมูกับทีมสโมสรราชประชาเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกทั้งสองทีมก็เปิดเกมรุกเข้าใส่กันอย่างหนักแล้วก็หวุดหวิดที่จะทำประตูกันได้หลายครั้งในนาทีที่ 18 ทีมตำรวจก็สามารถเจาะประตูแรกได้ก่อนจากการซัลโวประตูของยอดกองหน้าของทีมก็คือขจรปุณเวศทำให้เมื่อหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกทีมสโมสรตำรวจก็นำทีมราชประชาอยู่1-0 พอเริ่มครึ่งเวลาหลังทีมราชประชาก็พยายามโหมบุกเพื่อทวงประตูคืนแต่โดนกองหลังทีมตำรวจสกัดได้ตลอด ในนาทีที่ 52 ทีมราชประชาก็เกือบทำประตูตีเสมอได้จากการยิงของยุทธนาพลศักดิ์แต่ลูกบอลไปชนเสาทำให้อดได้ประตูไปอย่างน่าเสียดาย พอหมดเวลาการแข่งขันทีมสโมสรตำรวจก็เอาชนะทีมสโมสรราชประชาไปได้อย่างหวุดหวิด1-0 เก็บคะแนนไป 3 คะแนนสำหรับนักเตะยอดเยี่ยมในวันนี้ก็ได้แก่วีรศักดิ์เดชประมวลผลของทีมตำรวจค่ะ อีกสักครู่เชิญชมรายการคู่รักค่ะ